ช่วงนี้นะคะจะพาไปดูบรรยากาศของสถานธนานุบาลนะคะในเขตเทศบาลเมืองเบตงนะคะคึกคักค่ะหลังจากราคาทองผันผวนค่ะ ราคาทองผันผวนหนักนะคะดันประชาชนได้แห่ใช้บริการสถานธนานุบาลเบตงคึกคักทั้งจำนำไถ่ถอนเพื่อเสริมสภาพคล่องและเก็งกำไรค่ะ บรรยากาศการใช้บริการที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาเป็นไปอย่างคึกคักหลังราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาเกิดความผันผวนอย่างหนักโดยก่อนหน้านี้ราคาทองพุ่งสูงแต่ระดับบาทละ แปดหมื่น บาทและล่าสุดได้ปรับลดลงมาอยู่ที่บาทละ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทอย่างไรก็ตามราคาที่อยู่ในระดับสูงยังเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนเดินทางมาจำนำและไถ่ถอนทองคำอย่างต่อเนื่องโดยเมื่อวานนี้นะคะมีประชาชนทยอยเข้ามาใช้บริการตลอดทั้งวันทั้งกลุ่มที่นำทองมาจำนำเพื่อนำเงินนะคะไปหมุนเวียนใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและกลุ่มที่มาไถ่ถอนทองเพื่อนำไปขายต่อให้ร้านทองหวังทำกำไรจากส่วนต่างราคารวมถึงเพื่อลดภาระดอกเบี้ยจากการจำนำนางสาวนูริยะสาแมผู้จัดการธนาคารขออภัยค่ะผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองเบตงก็เปิดเผยนะคะว่าหลังราคาทองคำได้ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาทำให้มีผู้มาใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมมีประชาชนมาใช้บริการแน่นตลอดทั้งวันและในวันนี้ก็ยังคงมีผู้มาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทางนี้สถานธนานุบาลได้ปรับราคารับจำนำให้สอดคล้องกับราคาทองคำในตลาด โดยราคาทองคำน้ำหนัก หนึ่ง บาท รับจำนำอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน บาท ทองคำน้ำหนัก สอง สลึง รับจำนำ สองหมื่นหกพัน บาท ทองคำน้ำหนัก หนึ่ง สลึง รับจำนำ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และทองครึ่งสลึงครับรับจำนำ หกพัน บาท เจ้าหน้าที่ระบุว่าในแต่ละวันมีประชาชนหมุนเวียนมาใช้บริการมากกว่า สามร้อย คนขณะที่ทิศทางของราคาทองคำในวันนี้มีแนวโน้มปรับลดลงค่อนข้างแรง แต่ยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากราคาทองอาจมีโอกาสผันผวนขึ้นได้อีกในระยะต่อไปครับ